สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวจะทำการชั่งดูของแม่มาต๋อย วับ โอ้ 1 กิโลอยู่แม่ หักอันนี้ออก หักอันนี้ออก 2 ขีด อันนี้ 1 กิโล 2 ขีด เดี๋ยวดูของพ่อ อึ๊บ โอ้ ได้ 1 โล 8 หักอันนี้ออก 3 ขีด เหลือ 1 โลครึ่ง โอ้ แสดงว่าสองเท่าเรานะ ก็ได้ 2 กิโลนะ FC เนาะ นี่ครับ หักยังไงก็ได้ 2 กิโล หักยังไงก็ โอ้ พี่น้อง นี่ครับผม กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ FC โอ้ ผม โอ้ มะม่วงลูกนี้ใกล้สุกแล้ว นี่มะม่วงสามฤดูนะ FC นะ นี่โชคอนันต์เนาะ ผมเอามาบ่มไว้ตรงนี้นะฮะ ก็ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปซื้อยามาคุมหญ้าเนาะ นะ เพราะว่าหญ้าก็กำลังสวยนะฮะ <laughs> หญ้ากำลังสวยนะฮะ
ซื้อวัวดีกว่าไหม
ข้าวก็กำลังจะตาย ฮะ
ซื้อวัวดีกว่าไหม
ซื้อวัวมากินบ่ นะครับผม โอ้ ต้นทุเรียนก็ โอ้ มันไม่ตายนะ FC ทุกท่าน นี่ มันรากกำลังเดินเนาะต้นนี้ ดูครับมะม่วงของผม เอ้ย พี่น้อง
จนงากอง
เอ้ย จนงามันสิหัก ปลูกอะไรก็ได้อันนั้นนะครับ พี่น้องนะ เมื่อสักครู่เนาะเรามาผ่านมาบ้านห้วยเบือกเนาะ เรามองเหลือบตาไปเห็นนะ FC
เหลือบตาเลยเหรอ
ไปเห็นต้นทุเรียนนะฮะ สวนทุเรียน โอ้ย สะออนนะฮะ นี่ครับผม ไม่ตายนะฮะ FC นี่แจ๋วนะ ตายบ่ตายก็ซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะ ขอแต่เฮาอย่าตายก็พอนะครับพี่น้องนะ นี่ ว้าว
หมากแตง
หมากแตง หมากแตง สองลูก สองลูกนี่ ก็กำลังจะ สองหน่วย สองหน่วย สามแม่ โอ้ นี่ ย้ายก่อนเดี๋ยวมันจะเน่า สามหน่วย สามหน่วย นี่ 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 หมากแตง ฮะ เดี๋ยวต้องหาลูกแก่ๆ ลงไปบ่มเนาะ ทุกท่าน ถือว่าได้การอยู่นะ FC เนาะ ดีกว่าไม่ไปเลยนะครับพี่น้องนะ แล้วก็จะทำการล้างนะฮะ ล้างแล้วก็นึ่ง โอ้ น่าจะได้อยู่ประมาณสี่ถุงเนาะแม่เนาะ เมื่อวานเราได้เจ็ด มาเมื่อวานเลยเราได้เจ็ด วันนี้
เช็ดแป้ง
วันนี้ได้ 2 กิโล เมื่อวานเราได้ 3 กิโล
เดินแทบไม่ได้
อุ้ย รวมเป็น 5 กิโล 5 3 15 อู้ 1,500 นะ 2 วันแม่
อย่ามา
เออ ถ้าขายนะ
ปวดแข้งปวด
นะ ถ้าเราขายนะ อันนี้เราไม่ขายนะครับพี่น้อง เราจะนึ่งอัดใส่ตู้เย็นไว้ รอพี่น้อง FC ท่านไหนที่จะโชคดีนะครับ มากินแกงเห็ดกับพวกเราเนาะ แม่นบ่แม่
เห็ดข่อยจะดำปีปี ถ้ามันเป็นเห็ดระโงกขาวแม่คงจะได้เยอะเนาะ พ่อเนาะ เจ้าว่าไหม
ใช่ อันเดี๋ยวจะลง
ไปหยิบเกลือมาใส่ให้หน่อยไป
ลงไปดูตะกร้า
ใส่ตัวนี้
ลงไปดูตะกร้ามันเป็นยังไงเนาะ น้ำแห้ง ถ้าน้ำแห้งก็จะดูดใส่อีกนะครับ พี่น้องนะ พี่น้องทุกท่าน นี่ครับ หญ้าก็มันกำลังนะครับ กำลังเป็นสองใบสามใบเนาะ เขาใช้ยาคุมหญ้ายี่ห้ออะไรเนาะพี่น้องนะ ใครเคยใช้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมเนาะ แล้วก็มันราคาเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้นี่จะมาดายหญ้านี่นะ กว่าจะเสร็จนะครับ FC เราฉีดยาคุมหญ้าไปเลยเนาะ แบบนี้มันฉีดได้ไหมครับพี่น้อง FC น่าจะได้เนาะทุกท่าน นี่ครับ โอ้ หญ้าทั้งนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวมันไม่ได้กินข้าวด้วยนี่เนาะ FC อ่ะ เดี๋ยวลงไปดูตะกร้าก่อนนะครับ โอ้ย น้ำมันไปไหนหมดนะครับพี่น้อง โอ้ ไม่ได้ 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 ต้องดูดใส่แล้วนี่เนาะ เพิ่งหว่านปุ๋ยเมื่อวาน น้ำแห้งหมดเลยนะ เดี๋ยวปุ๋ยจะกัดเนาะ แห้งเร็วจังเนาะ ฝนก็ไม่ตกนะครับพี่น้อง เฮ้ย งานเข้าเลย ต้องดูดน้ำใส่แล้วนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งเครื่องดูดน้ำแป๊บเดียว พี่น้อง โอ้ ไม่ไหวเนาะ ต้องดูดน้ำใส่อีกนะฮะ FC โอ้ ดูดใส่เมื่อวานนี่ก็แป๊บเดียวแห้งเนาะ เนื่องจากมันฝนฟ้าไม่ตกนะฮะ ดีนะที่มีน้ำนะที่บ่อเนาะทุกท่าน ไม่งั้นนี่ โอ้ งานเข้าเลยนะฮะ ดูครับพี่น้อง แห้งโกโลนเลยครับทุกท่าน ดูดเมื่อวานนี่เต็มนะฮะ FC เนาะ ถ้าไม่ดูดใส่นี่ ถ้าไม่ดูดใส่นี่ ปล่อยให้มันแห้งนี่นะครับ ปุ๋ยจะกัดนะครับ ปุ๋ยจะกัด ต้องดูดใส่อีกนะ FC แต่ไม่เป็นไรครับ เนี่ย บ่อก็กว้างอยู่เนาะ ลำบากครับ FC ทำนาปีนี้นะครับผม เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับ ดูสิ ไม่มี ไถก็ไม่มีน้ำเลยนะ FC แห้งโกโลนนะฮะพี่น้อง นะครับ บางเจ้าก็ยังไม่ได้เอากล้านะครับนะ เนื่องจากเขาไม่มีน้ำดูดใส่นะ ทำตะกร้าเนาะ ย่าหนิงก็ยังไม่ได้ทำนะฮะ ผมนี่นะ ดีที่มีบ่อตรงนี้นะครับ ก็เลยได้ทำ อ๋อ ดูครับ สวยงามเลยฮะ ตะกร้า อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ดูโฆษณาช่องพวกเราด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ